มันแต่งงานไปมีครอบครัวแล้วอะ ยังจะไปตามรบกวนเป็นภาระให้มันอีกอะ แบบเนี้ย เกาะลูกกินชัดๆ
มันไม่ใช่อย่างนั้นนะน้องแจง คืนน่ะพี่คืนแน่จริงๆ
ฉันไม่เชื่อหรอก หามาคืนเลยนะ
อ๋อไอ้เงินสามแสนน่ะนะ ที่พี่ให้แม่ไปอ่ะ เงินมันก็เงินพี่นี่บี แล้วบีอ่ะมีสิทธิ์อะไรมาทวง
เงินพี่ก็เหมือนเงินบี บีจะทวงทำไม บีจะทวงอ่ะ
สวัสดีครับแม่
เอาลูก
สวัสดีค่ะ
จ้า
ผมเอากระเช้ามาฝากแม่นะ บำรุงให้แม่เลย
ขอบใจมากลูก ให้แม่บำรุงคนเดียวไม่ได้นะ ลูกก็ต้องดูแลตัวเองด้วยนะ
ครับแม่
เออ เมื่อกี้แม่กำลังจะโทรหาลูกน่ะ แม่ว่า จะรบกวนยืมตังค์ลูกสักสามแสนนะลูก พอดีแม่จำเป็นต้องใช้น่ะ
ได้สิครับแม่
ขอบใจมากนะลูกนะ
ครับ เดี๋ยวผมโอนเงินให้แม่เลยนะ
อ๋อ ตอนนี้เลยเหรอ
ครับแม่
อ๋ออ๋อดีดีลูกดี
ครับแม่โอนให้แม่เรียบร้อยแล้วนะครับ
อ๋อ อ๋อ เข้าแล้วล่ะลูก ขอบใจลูกมากๆนะ
ครับ
แล้วยังไงอ่ะ แม่จะรีบหามาคืนนะลูก
อ๋อไม่เป็นไรแม่ ก็แม่เป็นแม่ผมนี่
จ้า
ครับ
ในที่สุดก็ได้มา เฮ้ยดูคอลเลกชันใหม่ดีกว่า มีอะไรอีกเนี่ยอะไรอีกเนี่ย
ปี
เอ้าแม่ มาหาหนูถึงที่มีอะไรหรือเปล่าจ๋า
ฉันยืมเงินแกสามแสนไปหมุนวงแชร์หน่อยสิ
เท่าไหร่นะแม่
สามแสน
อุ้ย สามแสน ไม่มีหรอก โอ้ยเงินตั้งสามแสนจะเอาที่ไหนมาล่ะแม่
นี่เนี่ย แกซื้อของมาเยอะแยะเนี่ยเอาเงินที่ไหนไปซื้อ
ก็เนี่ยพี่แต๊กเขาให้เงินหนูไปซื้อ เงินหนูอะไม่มีหรอก เนี่ยเงินพี่แตกให้หนูทั้งนั้นแหละ
งั้น แกก็ไปยืมสามีแกสิ ไปยืมให้แม่หน่อยนะนะนะแม่เดือดร้อนจริงๆบี นะ
แม่จะดีหรอ
ดีสิ
เงินตั้งสามแสนน่ะอุ้ย
แกไปยืมให้แม่หน่อยแกไม่ช่วยแม่แล้วใครจะช่วยล่ะ
เออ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 เดี๋ยวหนูยืมพี่แตกให้ แต่หนูไม่รับปากนะแม่แม่ก็หายืมคนอื่นก่อนละกัน
เออเอองั้นเดี๋ยวแม่ไป ถามเฮียมิกดูก่อนนะไปละ
เออเอ้าเอ้าแม่มาแค่นี้เนี่ยนะ
ไปละ เออ
คอลเลคชันใหม่ พี่แต๊ก พี่แต๊ก
เอาว่าไงบี
พี่แต๊กทำอะไรอยู่คะ
พี่ดูรายชื่อลูกค้าอยู่อ่ะบี
อืม เอ่อคือพี่แต๊ก บีขอเงินสักสามแสนได้ไหมคะ
สามแสน สามแสนเลยเหรอบี
ใช่ค่ะสามแสน
มันเยอะมากเลยนะบี บีจะเอาไปทำอะไรอ่ะ
อืมพี่แจ๊ค คือตอนเช้าอ่ะแม่มาหาบีบอกว่ามีความจำเป็นต้องใช้เงินอ่ะแม่บีกำลังลำบากอ่ะพี่แจ๊คช่วยแม่บีหน่อยได้ไหม นะ
บี เศรษฐกิจตอนนี้ก็ไม่ค่อยดีอ่ะ ลูกค้าพี่ก็น้อยลงอ่ะบี บีช่วยเห็นใจพี่หน่อยนะรอหน่อยได้ไหมบี
พี่แจ๊ค พี่แจ๊คมีแต่พี่แจ๊คไม่อยากให้บีหรือเปล่า
บี พี่จะช่วยบีนะ พี่จะหาลูกค้าให้เยอะขึ้นทำงานให้หนักขึ้น รออีกสองเดือนได้ไหมบี
สองเดือน
ใช่บี
พี่แต๊ก แม่บีต้องใช้เงินพรุ่งนี้นะพี่ นี่พี่เป็นสามีภาษาอะไรอ่ะ ช่วยเหลืออะไรก็ไม่ได้เลยอ่ะ บีไม่น่ามาแต่งงานกับคนแบบพี่เลย
บี บีไม่ใช่อย่างนั้นนะบี
บี
อะไรแม่
บี บีช่วยแม่หาเงินสามแสนได้หรือยังอะ
โอ้ย ยังเลยแม่ บีถามพี่แต๊กแล้วนะพี่แต๊กเขาก็บอกว่าเขาไม่มีอะแม่
กระเป๋าอะกระเป๋าบีเอาไปขายไม่ได้เหรอ
โอ้ยแม่ ไม่ได้นี่คอลเลคชันใหม่ของหนูหนูเพิ่งซื้อไม่ได้นะแม่
บีแม่รีบใช้เงินจริงๆนะนี่ แม่ต้องเอาไปจ่ายเงินค่าแชร์อะสิบมือที่แม่เปียไว้อะที่ตลาดอะถ้าแม่ไม่จ่ายนะเขาจะมายึดรถอะรถนี่มันเกินสามแสนนะบี
โอ้ยแม่ แม่ใจเย็นๆหน่อยได้ไหมหนูก็คิดอยู่
เย็นไม่ไหวแล้ว คิดสิมีที่ไหนไหมอะ มีเพื่อนมีใครแกรู้จักไหม
อ๋อ อ๋อ แม่หนูคิดออกละ หนูจะเอาเงินจากที่ไหนมาให้แม่ เราไปบ้านแม่ของพี่แต๊กกัน
ไป ไปทำไม
เออเดี๋ยวหนูเล่าให้ฟังบนรถไปไปก่อน
ไปไปไปแม่ไป พี่สร้อย
อ้าวน้องแจงหนูบี ไปไหนกันมาแล้วเนี่ย
นี่ค่ะ เนี่ยพี่ เงินสามแสนที่ยืมไปอ่ะเมื่อไหร่จะคืน
สามแสน เงินอะไรสามแสนอ๋อ พี่อะคืนแน่แต่ว่าขอเวลาพี่หน่อย
ขอเวลา โอ้ยนี่ก็รอมานานแล้วนะไม่เห็นจะเห็นเงินสักบาทเลย นี่พี่พี่เป็นแม่ภาษาอะไรลูกอ่ะมันแต่งงานไปมีครอบครัวแล้วอ่ะ ยังจะไปตามรบกวนเป็นภาระให้มันอีกอ่ะ แบบเนี้ย เกาะลูกกินชัดๆ
มันไม่ใช่อย่างนั้นนะน้องแจง คืนอ่ะพี่คืนแน่จริงๆ
ฉันไม่เชื่อหรอก หามาคืนเลยนะ ยืมไปตั้งนานแล้วคืนก็ไม่คืน
งั้นเอางี้ละกันรอแป๊บหนึ่งนะ
เงินมันไม่คืนเหรอ
นั่นน่ะสิแม่ มีแล้วทำไมไม่คืนล่ะ ชาลีลายได้
อ่ะอ่ะเอางี้ละกัน เอาโฉนดแปลงนี้ ไปก่อนแทนเงินสามแสนไปก่อน
ไม่เอา ไม่จะเอาเงินสดโฉนดไม่เอา นี่ พี่ โฉนดที่ดินเนี่ยที่ไร่ที่นาที่ป่าที่สวนที่ไหนก็ไม่รู้ เอาไปขายเนี่ย จะได้เงินสักกี่บาทเชียว
แต่พี่ได้ข่าวมานะ
ได้ข่าวอะไรฉันไม่สนใจแล้วทั้งนั้นน่ะ เงินสด ฉันอยากได้แค่เงินสดเท่านั้น หาเงินมาคืนเลยนะสามแสน ภายในสามวัน
สามวัน
อ้าวบี นี่มันเรื่องอะไรกันอ่ะทำไมพูดกับแม่พี่แบบนี้
ลูกเดี๋ยวก่อนลูก
ไม่เป็นไรครับแม่
ก็แม่พี่อะ ยืมเงินไปสามแสนคืนก็ไม่คืนสักที บีกับแม่มีเรื่องต้องใช้เงินนี่
เงินสามแสนเงินอะไร อ๋อไอ้เงินสามแสนน่ะนะ ที่พี่ให้แม่ไปอ่ะ เงินมันก็เงินพี่นี่บี แล้วบีอ่ะมีสิทธิ์อะไรมาทวง
เงินพี่ก็เหมือนเงินบีบีจะทวงทำไมบีจะทวงอะ
บี มันไม่ถูกบี บีทำเกินไป พี่ว่าเราคงอยู่ด้วยกันไม่ได้แล้วบี บีกับแม่บีอ่ะ ออกไปจากบ้านแม่พี่เลย เชิญ
ไล่เราไปสิ
บาย แม่มาเร็ว
แม่ครับไม่เป็นไรนะแม่ แม่นั่งก่อนนะครับ
แม่จะเป็นลม แต่แม่ขอโทษนะลูก แม่ รบกวนลูก จริงๆแล้วอะ แม่ไม่ได้ตั้งใจให้มันเป็นแบบนี้เลยนะลูก สาม
ป้าซอย ป้าซอยอยู่บ้านไหม
เอาน้องนี อยู่เข้ามาเข้ามามานั่งก่อนนั่งก่อน
ป้าสวัสดีค่ะ
ไปไหนมาแล้วเนี่ย
มาหาป้านั่นแหละ
มีอะไรปะ
เออ ฉัน จะมาขายที่ให้ป้าน่ะ
ฮะ
ป้า
ขายที่
ที่สวนที่พ่อฉันยกให้อ่ะ ที่เมื่อก่อนที่ป้าอยากได้ไง ฉันขายให้ป้าสามแสน ป้าซื้อไว้นะ นะป้านะ
สามแสน
สามแสนเองป้า ที่เนี่ยประเมินสูงกว่านี้นะป้า นะป้านะ
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน ตังป้าคงมีไม่ถึงสามแสนน่ะ
ป้า ป้าจะมีไม่ถึงได้ยังไง ลูกป้าเป็นถึงผู้จัดการบริษัทอะให้เงินป้าไว้อะป้าก็คงจะมีเงินพอแหละฉันขายไม่แพงจริงๆนะป้า อีกอย่างนะป้าอนาคตอะถนนจะตัดผ่านตรงสวนฉันใช่ไหมราคามันก็จะได้ดีด้วยนะป้าป้าขายป้าก็ได้กำไรอยู่แล้วนะป้านะฉันอยากได้เงินจริงๆอะป้านะ
ถนนจะตัดในแปลงนี้เหรอ
ใช่ ถ้าฉันนะไม่จำเป็นจริงๆฉันไม่ขายนะอีผัวฉันน่ะเอาบ้านฉันไปเข้า ตอนเนี้ยเขาจะมายึดบ้านฉันละป้าฉันต้องใช้เงินด่วนจริงๆอ่ะฉันต้องใช้เงินพรุ่งนี้อ่ะป้า
พรุ่งนี้
ใช่ป้า ป้าป้าช่วยคุยกับลูกป้าได้ไหมลูกชายป้าฉันว่ามีอยู่แล้วล่ะเขารวยจะตายนะป้านะ นะ
งั้นเดี๋ยวพรุ่งนี้เราก็มาเจอกันอีกทีละกัน
ยังไงฉันฝากป้าด้วยนะเอาเป็นว่า พรุ่งนี้เช้าฉันจะมาแต่เช้าเลยนะป้านะถ้าไม่ได้อ่ะป้าฉันต้องตายแน่ๆเลยฉันกับลูกจะไปอยู่ที่ไหนนะป้านะ
จ้ะจ้ะจ้ะ จ้ะ
พรุ่งนี้ฉันมาแต่เช้าเลยนะป้า ขอบคุณป้ามากนะคะ
สามแสน เอ้าคุณพี่สีรวม สวัสดีค่ะคุณพี่สีรวมมีอะไรปะคะ ที่ดิน อ๋อ แปลงที่เขากำลังทำถนนตัดผ่านใช่ไหมคะพี่ อ๋อค่ะ สามล้าน ยังไม่ขายอะค่ะคุณพี่ ตั้งใจอะจะเก็บไว้ให้ลูกอะค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะเก็บไว้ให้แต๊กมันนะคะคุณพี่ ค่ะค่ะขอบคุณมากนะคะ สวัสดีค่ะ แต๊ก ตั้งแต่ลูกกับบีแต่งงานกันมา แม่เห็นลูกทำงานอยู่คนเดียว บีไม่ค่อยได้ทำอะไรอะลูก แล้วก็ซื้อของแบรนด์เนม ใช้เงินสุรุ่ยสุร่ายอะ แม่ก็เลยเป็นห่วงลูก แม่ก็เลยยืมเงินลูกอะ มาซื้อโฉนดใบนี้อะ ซื้อที่ดินแปลงนี้อะลูก เพื่อที่ลูกจะได้เก็บไว้ ไม่งั้นเงินมันก็หมดไป
โอ้แม่
เปล่าประโยชน์
โฉนดเนี้ย แม่ซื้อให้ผมจริงๆเหรอ
แม่ตั้งใจเก็บไว้ให้ลูกแหละ ไม่มีวิธีไหนที่จะดีกว่านี้ อย่างน้อยอ่ะ ก็ยังมีที่ดินแปลงนี้ให้ลูก ลูกเก็บไว้นะ
ขอบคุณครับแม่ แม่โฉนดใบเนี้ย ผมว่า แม่เก็บไว้เถอะนะเก็บไว้ให้แต๊กเถอะ
โอ้ได้ได้ เดี๋ยวแม่เก็บไว้ให้ลูกนะ
ต่อไปเนี้ย แม่อะไม่ต้องอยู่คนเดียวแล้วนะ แต๊กอะจะมาอยู่กับแม่ จะดูแลแม่เอง
ดีจังเลยลูก ต่อไปนี้เราก็อยู่สองคนแม่ลูกอย่างมีความสุขใช่ไหมลูก
ครับแม่
ตรงนี้นะแม่ว่า ขอเพิ่มอีกหน่อยดีไหมลูก แม่ก็ว่าก็ได้
ใช่แม่ สวยเหมือนกันนะแม่ แม่ครับ ผมขอบคุณแม่มากนะครับตลอดสามปีที่ผ่านมาเงินเนี่ยผมให้แม่นะครับ
ให้แม่เหรอลูก
ครับ
โอ้โหเงิน
แม่เก็บไว้เถอะครับ
เงินตั้งเยอะตั้งแยะ ลูกเก็บไว้บ้างก็ได้
ไม่เป็นไรแม่แม่ลำบากมาเยอะแล้วผมให้แม่นะครับ
อ๋อ ขอบใจลูกมากๆนะ
ครับแม่
ชื่นใจแม่จริงๆ
นี่ นี่ นี่ลูก นี่มันสามีเก่าลูกใช่ไหม
ใช่ค่ะแม่ ไม่เจอกันตั้งนานอ่ะ เดี๋ยวเนี้ยตกอับแล้วเหรอ
ว้ายดูสินี่ ใส่ผ้ากันเปื้อนเนี่ยมันเป็นพ่อค้าขายของที่ตึกนี้ใช่ไหม เนี่ยคนอย่างแกเนี่ยมีปัญญาทำได้แค่นี้แหละดูแต่งตัวสกปรกมอมแมม
ใช่ค่ะแม่ดีแล้วค่ะที่หนูเลิกไปอ่ะ
เสื้อผ้าเนี่ยอี น่าจะ ไม่เกินสองร้อยบาทหรอกนะเนี่ย
เสื้อผ้าตลาดนัดหรือเปล่าก็ไม่รู้
ไม่เป็นไรลูกไม่เป็นไร
ดีแล้วลูกฉันน่ะไม่ต้องอยู่กับแก นี่ เลี้ยงลูกยังไงอ่ะให้มันเป็นได้แค่พ่อค้าเนี่ยฮะ ทำได้แค่นี้ใช่ไหมสอนลูกได้แค่นี้ใช่ไหมสกปรกโสโครกทำไมมองหน้าฉันทำไมทำไม
เฮ้ย ร้อนมากใช่ไหม
ไม่แกทำอะไรฉัน นี่นี่
เป็นไง หายร้อนแล้วยัง
แกกล้าเอาน้ำสาดฉันเหรออีบ้านี่ฉันรู้จักเจ้าของตึกนะฉันจะให้เจ้าของตึกไล่แกออกเลย ลูกแกจะไม่มีที่ทำมาหากินแล้วนะ
เอาเลยสิ
เอาเลยแม่เอาเลยโทรศัพท์มาลูกโทรศัพท์มา
เอ อ คุณแต๊กคะพอดีวิวเอาค่าเช่าของ ห้องห้าค่ะแล้วก็ห้องสามมาให้ค่ะคุณแต๊กนี่ค่ะ
อ๋อครับ
แล้วก็เอ่อห้องหกอะค่ะที่ว่างอยู่ วิวจำได้ว่าคุณแต๊กจะเปิดร้านอะไรนะคะพอดีว่ามีคนอยากเช่าอะค่ะ
อ๋อ ผมว่าจะเปิดร้านชาบูเองอะครับ
อ๋อโอเคได้ค่ะแล้วก็อันนี้นะคะจะเป็น รายการของค่าน้ำค่าไฟวิวจ่ายให้เรียบร้อยแล้วนะคะคุณแต๊ก
ครับ ขอบคุณคุณวิวมากนะครับ
ได้ค่ะขอบคุณค่ะขอตัวนะคะ
ครับผม แม่ เงินเนี่ย ผมให้แม่นะครับ
ให้แม่หมดเลยเหรอลูก
ครับแม่ แม่เก็บไว้นะครับ แม่ลำบากมาเยอะแล้ว
โอ้ ชื่นใจแม่จริงๆ สิ่งที่ลูกทำอ่ะ เป็นสิ่งที่ดีนะลูกนะ แม่อะ ขอให้ชีวิตของลูกอ่ะมีแต่ความสุข มีแต่ความเจริญรุ่งเรือง ทำธุรกิจทุกสิ่งทุกอย่างก็ให้เจริญยิ่งยิ่งขึ้นไปนะลูกนะ
ครับแม่
ชื่นใจจริง
ขอบคุณแม่นะครับ
จ้า
เพราะว่าแม่อะทำให้ชีวิตของผมอะเจริญขึ้น ไม่เหมือนภรรยาเก่าผม ที่เป็นได้แค่ตัวทวง ไปเถอะแม่
อีบ้า แม่มันเป็นเจ้าของตึกนี้เหรอ มันไม่ได้เป็นพ่อค้าเหรอ แม่
อะไร
หนูเสียดายอ่ะ โอ้โห